เออที่รัก ครึ่งปีนี้บริษัท ที จี Media ของเราก็ได้กำไรนะเนี่ย มาได้ไงอ่ะทำไมมาไม่บอกก่อนอ่ะพี่จะได้เตรียมกับข้าวไว้
สวัสดีค่ะพี่ตี
สวัสดีถิง เออท็อปพี่ว่าจะมารบกวนเองหน่อยอ่ะยืมเงินเพิ่มอีกสักก้อนหนึ่งแสนหนึ่งนะ รวมกับเขาที่แล้วอ่ะก็สองแสนเดี๋ยวคืนพร้อมกันทีเดียว
ได้ได้ครับพี่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วเดี๋ยวผมโอนให้นะ
ขอเงินสดนะพอดีพี่ใช้ตอนนี้
อืมเงินสดเหรอพี่ ตอนนี้ผมมีเงินติดตัวแค่หมื่นเดียวอ่ะผมให้พี่ก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวผมโอนให้พี่แล้วกันนะ
โอเคได้งั้นโอนมาเดี๋ยวพี่ไปเบิกเอง
พี่ผมโอนไปแล้วนะพี่เช็คดูเงินเข้าหรือยัง
เข้าแล้วขอบใจเองมากนะส่วนเงินสดหนึ่งหมื่นเนี้ยพี่ก็เอาไปด้วยเดี๋ยวคืนทีเดียวไปก่อนนะไว้เจอกัน
เจอกันพี่
พี่ตีช่วงนี้เป็นไรอะเจอหน้าก็ยืมแต่เงินยืมยืมแล้วก็ยืมอะ
อืมนี่มันเงินเท่าไหร่เองพี่เขาอ่ะคงจำเป็นต้องใช้เป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันสิคุณอ่ะเลิกบ่นได้แล้ว
เอ้านั่นมันท็อปนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปหน่อย จอดตรงนี้เลย
ท็อป อ้าวพี่ บังเอิญจังมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีพี่มาทำธุระแถวนี้ เจอแกก็ดีละ เดี๋ยวพี่โอนเงินคืนให้ลูกค้าเพิ่งโอนมาเมื่อเช้า
โหพี่ทำเป็นเหมือนคนอื่นคนไกลไปได้
คิดดองหน่อยไหม
พี่พี่พี่อย่าทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นได้ไหมพี่โอนอ่ะเท่าที่พี่ยืมไปก็พอ
โอนไปแล้วนะนายดูหน่อยว่าเข้ายัง ทำไมมีปัญหาอะไรบอกหรือว่าเงินไม่เข้า
เข้าเข้าแล้วพี่เข้าละ
โอเคงั้นพี่ไปก่อนล่ะ
เออพี่ครับกินข้าวด้วยกันไหมผมเลี้ยง
ไม่เป็นไรล่ะพอดีพี่ยังมีธุระต่อไว้วันหลังแล้วกันไว้เจอกันนะ
เฮ้ยตีไอ้เงินที่เรายืมไอ้ท็อปอ่ะมึงคืนไปยังวะเมื่อกี้กูเจอเมียมันด้วย
คืนไปแล้วนายมีปัญหาอะไรเปล่าวะ
ปัญหาไม่มีหรอกแต่ว่าเราอ่ะยืมเงินท็อปไปตั้งครึ่งปีเราได้ให้ดอกเบี้ยบ้างเปล่า
ดอกเบี้ยกูได้ให้ไปแล้วแต่มันอ่ะไม่เอายังขู่กูอีกนะถ้ากูให้อ่ะจะโกรธกูเดี๋ยวว่างๆกูสองคนอ่ะไปเลี้ยงข้าวมันกัน
เออเสร็จสปอนเซอร์ที่เขาโอนเงินมาให้เราอ่ะใบเสร็จอยู่ในเก๊ะแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวกูดูเอง ส่วนเงินสดหนึ่งหมื่นเนี้ยพี่ก็เอาไปด้วยเดี๋ยวคืนทีเดียวไปก่อนนะไว้เจอกัน
อ้าวถิงคุณอยู่นี่เองเหรอ
อืม
เออ ผมจะบอกคุณว่าพี่ตีอ่ะเขาโอนเงินมาแล้วนะ
แล้วโอนมาเท่าไหร่อ่ะ
อืม สองแสนอะ
ฮะ อะไรนะ คุณนี่มันเป็นคนยังไงให้เพื่อนยืมเงินไปตั้งครึ่งปีดอกเบี้ยสักบาทก็ไม่มีแถมยังเงินตีเนียนเอาไปตั้งหมื่นนึง เป็นเพื่อนอะไรก็ไม่รู้คุณนี่มันโง่จริงๆเลย
เออนะพี่ตีเขาคงงานยุ่งเขาคงลืมนะ
ลืมอะไรลืมลืมได้ยังไงเขาเห็นคุณโง่ละสิเลยหลอกคุณอะตีเนียนไม่ให้
ถิงคุณพูดอะไรของคุณพี่ตีอ่ะเขาเป็นคนแบบนั้นที่ไหน
เสียงดังอะไรกันอ่ะ ดังไปถึงหน้าบริษัทเลย แล้วถิงอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะไปโกรธใครมาหรือเปล่า
ถิงไปเอาน้ำให้พี่ตีเขา
ไม่ต้องยุ่งยากหรอก พอดีพี่ซื้อนาฬิกามาใส่แล้วไม่สวยอ่ะเอามาฝากนาย
โหพี่พี่ขับรถตั้งไกลมาถึงบริษัทผมเพื่อเอานาฬิกามาให้ผมเนี่ยนะพี่ไม่มีเรื่องอื่นแล้วเหรอ
มีพี่ว่าจะมาขอยืมเงินอีกสักหน่อย
พี่พี่เอาเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่งเอาเงินสด น้องรักพี่อ่ะคืนเงินเองอ่ะน้อยไปเองก็ไม่พูดสักคำยังดีนะที่พี่อ่ะนึกได้ไม่งั้นอ่ะเองขาดทุนแย่เลย
โหพี่เงินแค่นั้นเองพี่คิดอะไรมาก
ไม่ได้เงินอ่ะยืมเท่าไหร่ก็ต้องคืนเท่านั้น ถ้าบอกว่ายืมห้าร้อยก็ต้องคืนอ่านี่เงินพี่ไปก่อนละ
เฮ้ยพี่ เงินที่พี่ให้อ่ะมันเกินมานะครับ
ที่เกินมาคือดอกเบี้ย
พี่ตีพี่อย่าแกล้งน้องแบบนี้สิครับเงินที่พี่ยืมผมไปสองแสนอ่ะผมเอาไปฝากธนาคารปีนึงก็ไม่ได้ดอกเบี้ยขนาดนี้
นั่นมันไม่ใช่ดอกเบี้ยจากสองแสนที่พี่ยืมไปแต่มันคือดอกเบี้ยจากเงินหนึ่งหมื่นที่พี่ยืมไปต่างหาก
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ